Don't stop the beat. I can't, can't, can't control my feet. P, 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 people in the street. Come on, everybody, move your feet. Don't stop, don't stop the beat. I can't stop, can't stop the beat. I won't stop, won't stop the beat. Go.
เอาล่ะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะเหล่าเซเลบริตี้นะคะหกทีมของเราหกท่านอยากจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวบีมก็จะดูไม่หล่อดูไม่ดีหรือเปล่า คุณบีมเป็นนักแสดงที่มีสปิริตมากบอกไม่เป็นไรครับพี่เก๋ครับ ผมไม่สนใจเราต้องทำตามกติกาเราไม่ขี้โกง บีมยอมใส่กางเกงที่ใหญ่มาก เอวประมาณใส่บีมได้สองคนแล้วกางเกงเข็มขัดก็สั้นมาก เอาละค่ะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวบีมจะโชว์ส่วนล่างซะไม่ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละทีมนะคะ present ที่มาที่ไปของแต่ละลุคของ Esprit Spring Summer ก่อนว่าจะเป็นน้องกาย คุณบีม น้องวุ้นเส้นนะคะ คุณป้อง น้อง Nat นะคะ แล้วคุณภูมินะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งไมโครโฟนให้นะคะ แต่ละท่านเนี่ย present เลยละค่ะ แล้วก็ present เสร็จปั๊บนะคะ ให้แต่ละทีมนะคะ บอกคำจำกัดความนะคะของความเป็น Esprit ในแบบของทีมคุณ คิดมาหรือยัง คิดมาหรือยัง คำจำกัดความในแบบของทีมคุณคิดมาหรือยัง ลูกทีมค่ะ ลูกทีมทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่หัวหน้าทีม present เสื้อผ้าที่ใส่อยู่นะคะ
ครับ
ขอความขอความร่วมมือนะคะในการคิดคำจำกัดความนะคะ แล้วก็ส่งตัวแทนมากระซิบบอกหัวหน้าทีมหน่อยนะคะ ส่งตัวแทนมาหนึ่งท่านพร้อมไหมคะ พี่ม้าถึงขั้นกับใส่แว่นตาเลยอะ แล้วดูดูดูสีหน้าพี่ตือสิ ดูพี่ตือ แล้วดูคุณเอมี่ อย่าอย่าขมวดคิ้วอย่าขมวดคิ้วไม่ได้เดี๋ยวไม่สวย อ่าพร้อมไหมคะ คุณกาย present เลยค่ะ ทีมแรกเชิญค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่า
เดินมาด้านหน้าตรงนี้เลยให้คณะกรรมการได้เห็นชัดๆนะคะ
streetwear อะไรประมาณนี้ที่ ดูจากภายนอกอาจจะดูน้อยๆนะครับเพราะกางเกงเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นแต่มี detail ที่แบบ
เราเชิญลูกทีมมาอยู่แล้วนะคะสักครู่นะคะ ลูกทีมอยู่ข้างหลังกายนะครับ
ครับที่มี detail ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมนี่มันดูเยอะกว่าคนอื่น อย่างเช่น การติดกระดุมของเสื้อครับ
อะไรนะคะ
การติดกระดุมเสื้อครับ
อันนี้คือเดี๋ยวนะคะ ตอนแรก
อารมณ์
ตอนแรกนึกว่ารีบ คือตั้งใจติด
ตั้งใจครับ เขาจะดูเป็นแบบว่า
เก๋อยากให้กล้อง close up ที่หน้าคุณตือกับคุณมามากอ่ะ พี่ม้าถึงขั้นผมมายุ่งคิดดูดิ
อ่าประมาณนี้คือข้างในนะครับมันก็จะเป็นสีชมพูอยู่แล้วข้างนอกก็แบบออกสีชมพูก็เลยอยากให้โชว์ความแตกต่างมันก็จะได้เห็นเป็น
ครับ อ่า
dimension ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่าเออเนี่ยมันมี dimension ข้างในกับข้างนอกนะ ส่วนกางเกง
ครับ
ก็พับขึ้นมาให้มันเห็นแบบ cutting ของแบบตะเข็บอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ กระเป๋าถามว่าเฮ้ยมันดูอึดอัดไหมรัดเกินไปไหม
ครับ อ่า
เออตั้งใจครับอันนี้ คืออยากให้มันดู
นี่ใส่แบบนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่พี่ฝากฝากไปส่งเช็คเลยเนี่ย ดูเป็น messenger มาก
อ่าอันนั้นคือลุคประมาณนั้นครับดู messenger ดูแบบเอ่อผู้ชายที่แบบว่า
ๆอ่า
เอ่อเด็กดี nerd nerd นิดนึงแต่มันแต่มันแต่มันขัดกับเสื้อผ้าที่ใส่
อ่าเด็กเนิร์ด
อ่า
โอเค
มีเข็มขัดอีกครับ
อ่าเข็มขัด
ไม่ได้ present เพราะว่า อยากให้เห็นแบบแถบๆเวลาหันอะไรอย่างงี้
โอเค
อ่า
ครบทุกชิ้นตามโจทย์
ครับ
รองเท้ากับข้อเท้านี่ก็มากันเอง
อันนี้รองเท้ากายครับ
โอเคครับ ไม่เกี่ยว
แล้วก็มีสร้อยคอกายแต่เอามาพันขาซะแล้ว
โอเคครับ อ่ะคำจำกัดความของ Esprit ในแบบของทีมคุณ เชิญค่ะ present ลูกทีมใครจะพูด คำจำกัดความเชิญค่ะ ใช่ค่ะคำจำกัดความในความเข้าใจของคุณคือ
เป็น individual style
เป็น individual style individual style นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้เลยเหรอ แล้วมันแปลว่าอะไร individual style
เอ่อเป็นตัวของตัวเองค่ะ
เป็นตัวของตัวเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคำจำกัดความ individual style พร้อมกับ streetwear ที่น้องกาย present ไปแล้ว เรามีขอโทษนะคะ เรามีโหลคำถามนะคะ จากคณะกรรมการนะคะ เดี๋ยวเราจะให้จับขึ้นมานะคะว่าได้ชื่อของใคร เชิญเลยค่ะเอาใครอยากจะจับนะคะให้ทีม จับขึ้นมาคณะกรรมการถามคำถามนะคะว่า อะไรก็ขึ้นแล้วแต่คณะกรรมการนะคะและนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ คะแนนด้วยได้ชื่อใครเอ่ย เอาเลิกดีมากเลยค่ะ พี่โฮสของเราพี่โฮส พี่ม้าค่ะ อยากจะถามอะไรทีมน้องกายเชิญเลยค่ะ
อยากถามว่า
อย่าอย่าอึ้ง
ไม่ไม่ไม่อึ้งกำลังจะกำลังจะพยายามอะไรที่ดูเบาที่สุด
อย่า
เท่านั้นเอง
พี่ขอบอกนะพี่ทำพิธีกรกับ commentator พี่ม้ามาสิบเวทีแล้ว
ครับ
ใครโดนพี่ม้าถามนะไม่ตกเวทีก็เป็นลมไม่เป็นลมก็ร้องไห้
ไม่ขนาดนั้นหรอกอยากจะถามว่าทำไม
<laughs>
ทีมลูกทีมถึงได้ต้องแต่งตัวให้ดูมันผิดเพี้ยน โดยความตั้งใจให้มันผิดเพี้ยนอย่างนั้นเช่นติดกระดุมไม่เท่ากัน พับขากางเกงขึ้นมาทำไมถึงทำเช่นนี้คะใครจะตอบ ใครเป็นคนคิดอันนี้ช่วยตอบหน่อย
กายเป็นคนคิดเองครับ
ผู้ชายคิดเป็นไรเบ้า
น่ารักมาก
เห็นหรือยังความยุติธรรมมีตรงไหน
ไม่มีผู้ชายถูกเสมอขนาดผู้ชายถูกตลอดยังไม่เคยมีผัวเลย
และสมมติ พี่ม้าขาแล้วจะเป็นน้องคนนี้คิดล่ะ
ผิดหมดทุกข้อ ไม่ คอมเมนต์เลยไหม
เอาคอมเมนต์เลยเชิญค่ะ
จริงๆแล้วแต่งตัวออกมาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะเออมันเหมือนคลันช์ หรือว่าขอทานอ่ะ
อาแต่ขอทานแบบไฮโซไฮโซครับ
ไม่ได้ไฮโซไม่มีขอทานจ้ะขอโทษไฮโซคือไฮโซมันมีคำของมันอยู่แล้วเข้าใจไหมขอทานคือขอทานมันไม่ใช่เป็นแบบไฮโซแบบขอทานมันไม่มี
ไฮโซแบบขี้เมาอย่างเงี้ย
เก๋ เตรียมหมอมาเย็บด่วน
กายเชื่อพี่ถ้ากายเอาเอาห่างไม้แล้วเรื่องมันจะจบเร็วขึ้น
คือเอ่อเรียนเข้าใจว่าความตั้งใจเพื่อที่จะให้ดูแปลกไปคุณจำไว้นะคะว่า Esprit เนี่ยเขามีการดีไซน์มาแล้วเรียบร้อย